สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสถานี
ะ
สถานี
สถานีประชาชน
ประชาชนยกกำลัง
ประชาชนยกกำลัง
ยกกำลัง
3นะครับวันนี้เจอเดียวนะครับน้องอ้อมอุษาเอี่ยมสุวรรณและก็น้องแป้งนะครับ
สาม ค่ะ
แหมคุณผู้ชมค่ะถ้าบอกว่าเราไม่เจอคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ไม่เจอเสาร์อาทิตย์ไม่เจอ
ใช่
ใช่
นะโอ้โหห่างหายกันไปหลายวันเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะชวนคุณผู้ชมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันหน่อยว่าวันหยุดที่ผ่านมานั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะรวมถึงเมื่อวานนี้ด้วยเจอปัญหาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยหรือไม่แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเข้ามานะคะผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะส่วนใครมีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจก็โทรมาก่อน 027902111 นะคะส่วนทางช่องทางไลน์ค่ะ Line ID @ ร้องทุกข์ไทย PBS วันนี้ชวนคุณผู้ชมจับเข่าคุยกันล้อมวงคุยกันกับพวกเรา 3 คนนะคะผ่านทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วย
ฮะ
ใครมีบอกว่าอยากจะติดตามข่าวเรื่องของการเตือนภัยก็เข้าไปติดตามในเว็บไซต์ของไทย
อืม
PBS
ค่ะ
อยากจะติดตามเรื่องของภารกิจของนักข่าวของสถานีประชาชนก็เข้าไปที่ Facebook ของสถานีประชาชนนะคะ
ครับไปติดตามดาว TikTok อ้อมและแป้งได้
อา
ในนั้นนะฮะเตือนภัยเตือนภัยนะครับไทย
ได้
PBS News นะฮะรวมถึงนักข่าวหลายๆคนนะครับที่หมุนเวียนกันมานะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะชวนมาติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
เหตุสะพานยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังเนี่ยถล่มจริงๆแล้วประเด็นนี้เนี่ยดร.เอนะฮะสุรชวีมีการเตือนตั้งแต่ประมาณสักเดือนสิงหาคม
อืม
ของกี่ปีนะ
อืม
ปี
ปีใช่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
65 เตือนมานานแล้วฮะแล้วนี่ฮะภาพวินาทีสะพานถล่มนะครับชมครับต้องขอขอบคุณภาพจากนักข่าวพลเมืองนะครับที่ว่ามีการส่งต่อกันมาฮะอยู่ตรงข้ามกับเนี่ยห้าง
อื้อฮือ อื้อฮือ
นะแล้วอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ใกล้เคียงรถสองแถวที่เขาให้การว่าเห็นมันแบบเสียวไส้มาต้องนานแล้วอ่ะ
ค่ะ
นี่สาเหตุพยายามที่จะหากันอยู่นะในเบื้องต้นเนี่ย ตามรายงานเนี่ยบอกว่า น่าจะเกิดจากโครงยึดกับตอม่อสะพานเอียงฮะจากการใช้สลิงยกขึ้น
อืม
เมื่อวานก็ฟังผู้ว่าชัชชาติให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
ช่วงไหนที่มันน่ากังวลน่าอันตรายที่สุดก็คือว่า ตอนที่มันก่อสร้างนี่แหละ
ใช่
นะ
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าอาจจะเกิดจากความผิดพลาดของการก่อสร้างด้วยก็ได้นะ แล้วก็ทางผู้ว่าชัชชาติก็บอกว่ายืนยันค่ะว่าไม่มีการมีคำสั่งเปลี่ยนแบบการก่อสร้าง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายกระแสข่าวมันก็เยอะเหลือเกินนะคะ
ครับ
ซึ่งล่าสุดก็ได้สั่งยุติการก่อสร้างโครงการที่เกิดเหตุการณ์ไว้ก่อนเบื้องต้นด้วยค่ะ
คือโครงการจริงๆระยะทางมันประมาณสัก3กิโลเมตรกว่า
ใช่โอ้โฮ
แต่ว่าตรงที่ล้มไปเนี่ยรู้สึกจะประมาณ600เมตรนะแล้วตอนนี้สร้างเสร็จประมาณสักโลครึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะ
1.5 กิโลเมตรไปแต่เกิดปัญหาก่อนเอาอย่างนี้ละกันชวนกันพูดคุยคุณผู้ชมคิดว่าโครงสร้างที่เหลือจะยังไงต่อกันดี
ครับ
ยังคงที่จะไว้ใจเวลาที่จะผ่านเส้นทางนี้อยู่ไหม
ฮะ
แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ทีนี้หลายคนเนี่ยที่ผมเห็นในโลกออนไลน์นะเขาแสดงความเห็นนะโอ้โหถ้าเกิดว่าเราต้องใช้ชีวิตในการผ่านเนี่ยสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะไหวไหม
อืม
บางคนผวากลัวไปเลย
ใช่ตอนนี้เวลาคนขับรถ
เออ
ก็เสียวไส้แล้วนะ
ใช่ฮะ
ระวังแล้วนะเพราะว่าไม่ใช่แค่มีพื้นที่ตรงนี้นะคะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าก็มี
อืม
ฮะ
หรือว่าการสร้างสะพานในพื้นที่อื่นๆก็มีแล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตด้วยอะแป้งพี่เดียวว่างบประมาณ
อืม
1,600 ล้านบาทกับการก่อสร้างทำไมถึงพังทลายออกมาแบบนี้
คือเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นะครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ย
อืม ค่ะ
มีรายงานผู้บาดเจ็บทั้งสิ้นนะครับ13 คน ที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนนะครับในจำนวนนี้เนี่ยคือว่า1คนที่ว่าเสียชีวิตที่โรงพยาบาลต้องแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
นอกจากนี้คือว่าในที่เกิดเหตุเนี่ย มีผู้เสียชีวิตอีก1คน รวมผู้เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์2คนนะ แล้วโครงการทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังของสำนัก การโยธากรุงเทพมหานครที่กำลังก่อสร้างนั้นเป็นทางยกระดับคอนกรีตเสริมเหล็กนะ
อืม
ความยาว 2,200 เมตรนะขนาด4ช่องจราจรนะ มีการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 63 แล้ว
ค่ะ
กำหนดระยะเวลาก่อสร้างนะครับ900 วันงบประมาณการก่อสร้าง 1,600 กว่าล้านบาทใช่ไหมฮะ
อืม
หากว่าโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยจะช่วยแบ่งเบาการจราจรบนถนนอ่อนนุชลาดกระบัง
อืม
จากการขยายตัวของชุมชนที่อยู่อาศัยบริเวณดังกล่าวด้วยนะ ทีนี้เนี่ยฮะพอเราพูดถึงการรายงานตัวเลขผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับก็มีเขาเรียกเป็นหน่วยหนึ่งนะ พอเกิดเหตุปุ๊บต้องลงพื้นที่ทันที นะเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยต่างๆนะครับเราจะไปดูภารกิจของเขาว่าความคืบหน้าในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับต่อสายไปที่พี่อัยวุฒิโพอำไพครับสวัสดีครับพี่อัยวุฒิครับพี่ยอดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยครับผม
ครับ ฮะพี่ยอดและทีมงานได้หลับบ้างหรือยังฮะทั้งคืนเลยใช่ไหมครับ
ก็ว่าเมื่อเช้านี้เรา สลับมาพัก สายตาที่รถกัน
อืม
ประมาณคนละ
โอ้
2-3 ชั่วโมงตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาได้นะก็เดี๋ยวท่านผอ.นะครับตอน 17 นาฬิกาวันนี้เมื่อตอนบ่าย 2เราประชุมไปครั้งเลยแต่ว่าเดี๋ยว 17 นาฬิกาท่านผู้อำนวยการเขตลาดกระบังจะเอาทีมร่วมกตัญญูแล้วก็ทางกู้ภัยร่มไทรที่อยู่ช่วยเหลือนะครับสองมูลนิธิเนี่ยมาประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อวางแผน เหมือนจะให้ทีมร่วมกตัญญูเนี่ยเป็นทีม เข้าไป safety นะครับ safety ความปลอดภัยให้กับทีมงานคนงานที่จะรื้อโครงสร้างออกนะครับ
โอ้
อืม
โดยที่เราจะ safety ด้วยแล้วก็ ช่วยเผื่อมีใคร ยัง ประสบภัยอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยครับ
ครับ
อืม
อืม
แล้วสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับพี่ยอดครับ
สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับ ทางทีมงานของไซต์งานก่อสร้างเนี่ยได้เข้าไปทั้งถอดน็อตนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมด้วยรถเครนขนาดใหญ่
อืม
นะครับเพราะว่าโครงสร้างที่พังลงมาเนี่ยเนื่องจากมันเป็นแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมีน้ำหนักแต่ละอันเนี่ยหลายตันทั้งนั้นเลยซึ่งไม่สามารถใช้เครื่องมือเล็กได้เลยต้องใช้เครื่องมือใหญ่อย่างเดียวนะครับในการ ที่จะถอดหรือจะยกออกในแต่ละชิ้นครับ
โอ้โคือมันจะค่อนข้างจะมีอุปสรรคในเรื่องของรถเข้าไปขนย้ายด้วยไหมคะพี่ยอด
อื้อฮื
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทิศทางฝั่งจากวัดพลมณีมุ่งหน้าเป็นขาเข้านะเป็นถนนขาเข้าจากวัดพลมณีที่จะมุ่งหน้าเข้ามาสุวรรณภูมิเนี่ยมันถูกปิดการจราจรโดยถาวรเพราะเหตุการณ์นะครับเพราะว่าวัสดุแผ่นเหล็กโครงสร้างเหล็กใหญ่ๆที่มันพังลงมาเพราะแผ่นปูนเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันมาปิดถนนโดยเหตุการณ์ถาวรนะครับส่วนฝั่งกลับกันซึ่งเป็นฝั่งหลวงแพ่งถนนหลวงแพ่งฝั่ง ขาออกเนี่ย <coughs> มันยังใช้การได้ซึ่งประชาชนก็ยังคง รถเล็กๆผ่านได้นะครับรถเล็กตอนนี้
อืม
ทางเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ผ่านได้ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่อยากถ้าไม่จำเป็นไม่อยากให้มานะครับไม่อยากให้
อ้อ
ค่ะ
ผ่านตรงนี้นะเพราะว่ามันจะได้ให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานกันได้อย่างสะดวก และเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
ต่อจากนี้ไปก็จะคงเป็นการเริ่มเคลื่อนย้ายสิ่งของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆทั้งโครงเหล็กแล้วก็แผ่นปูนเนี่ยออกให้โดยเร็วที่สุดคาดว่าน่าจะใช้เวลาสักประมาณ5 วันนะ5 วันครับ
5 วันน่าจะแล้วเสร็จอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วตัว
โอ้โฮ
ครับใช่ครับ
ของผู้รับเหมานี่เขามาไหมครับในพื้นที่ฮะ
มีครับมีหลายหน่วยงานมากเลยนะครับมีหลายหน่วยงานมากที่เข้า มาช่วยกันโดยเฉพาะตอนนี้ ที่หนักในหน้างานแรกเนี่ยก็จะเป็นทางการไฟฟ้านครหลวงนะครับซึ่งตอนนี้มันมีความเสียหายของระบบไฟฟ้าแถวย่านนี้เยอะมาก
อ
โอ
ซึ่งการไฟื
้
ม
ฟ้าเนี่ยก็คำนึงถึงประชาชนในส่วนที่ใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับแต่ตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยน่าจะต้อง
ค่ะ
ใช้เวลาในการเพราะว่ามันเสียหายทั้งหมดเลยแทบว่าระบบมีแบบ น่าจะล่มเลยจากเสาใหญ่ๆที่มีหม้อแปลงไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็
โห
อืม
สายแรงสูงต่างๆเนี่ยมันขาด มันพังหักพัง มีผลกระทบเยอะครับ
ครับเอ๊ะตอนบ่ายสองกว่าที่บอกมีการประชุมกันพี่ยอดพอบอกได้ไหมฮะว่าคุยอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของตอนบ่ายสองเนี่ย ผมไปอยู่ที่ไซต์งานมีหัวหน้าทีมอีกคนหนึ่งที่เข้าร่วมประชุมผมยังไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าข้อมูลคร่าวๆก็คือว่า
อ๋อ
จะให้พวกเราเนี่ยทีมที่ผมบอกนะก็คือร่วมกตัญญูกับ ผู้ภัยร่วมใจที่เป็นสองมูลนิธิที่มาอยู่ด้วยเนี่ย ไม่อยากให้เราถอน
อืม
ค่ะ
ถึงแม้ในที่เกิดเหตุตอนนี้ไม่ได้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็ตามเพราะปกติ ถ้าเป็นงานทั่วไปเนี่ยเราก็ไม่มีคนเจ็บไม่มีผู้ประสบภัยแล้วเนี่ย เราก็จะถอนกลับไปที่ตั้งเพื่อให้ไซต์งานเขารื้อถอนกันเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ ท่านผู้อำนวยการเขตคงจะคำนึงถึงความปลอดภัยของส่วนต่างๆก็เลยขอความร่วมมือร่วมกตัญญูอย่าเพิ่งถอน นะครับโดยการที่เดี๋ยวจะให้เราเนี่ยเป็นเหมือนทีม
อืม
safety คอย
อืม
ช่วยเหลือดูแลเพราะว่าในจุดเกิดเหตุยังคงมี ปั๊มน้ำมันที่มีน้ำมันอยู่
อ๋อ
จำนวนหลายลิตรนะครับมีทั้งแท้งน้ำมันที่อยู่หน้าปั๊มแล้วก็มีการพอการที่จะต้องใช้ไฟตัดใช้อะไรเนี่ย
อืมอืม
ซึ่งทีมร่วมกตัญญูมีอุปกรณ์ป้องกันไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลรถกู้ภัยแล้วก็มีทีมดับเพลิง
อืมอืม
อยู่ด้วย นะครับ
ค่ะค่ะพี่ยอดค่ะแล้วอย่างนี้คนที่อยู่ในพื้นที่ต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะขอความรู้เพิ่มเติมเพราะเห็นพี่ยอดบอกว่าตรงนี้ไฟฟ้าก็ไม่มีทางสัญจรค่อนข้างจะลำบากค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้นะครับภาพที่เห็นก็คือเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้านครหลวงยังคงเร่งปฏิบัติงานนะ เชื่อมต่อสายในส่วนที่ไม่ได้มีผลกระทบหรือว่าที่อยู่ใกล้ๆผ่านอยู่ติดกันกับจุดเกิดเหตุนะครับและมีหมู่บ้านใหญ่นะครับที่เมื่อคืนนี้ถูกตัดขาดเพราะมีทางเข้าออกอยู่ทางเดียวก็คือด้านหน้าและมี ชิ้นส่วนวัสดุปิดขวางหน้าบ้านนะครับก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยเหมือนเข้าออกต้องเดินเท้าอย่างเดียวเพราะรถไม่สามารถออกได้นะครับ
อืม ค่ะ
เอ๊ะภารกิจใน
และวันนี้
ครับ
ได้ครับแล้วก็ การไฟฟ้าเนี่ยเหมือนกับ ต้องเป็นสิ่งแรกนะครับที่จะระดมตรวจสอบสายไฟฟ้าให้ประชาชนพื้นที่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือพื้นที่ไหนที่สามารถต่อได้ให้เขาได้มีไฟฟ้าใช้
เออ
นะครับได้มีไฟฟ้าใช้ก่อนแล้วก็ปั๊มน้ำมันเนี่ย ยังมีโครงแต่ปั๊มน้ำมันก็คิดว่าน่าจะปิด 4-5 วันอย่างที่ผมบอกนะ
อย่างต่ำใช่ไหม
ปั๊มน้ำมันปตท.เนี่ยคิดว่าน่าจะปิดอีก 4-5 วันเพราะว่าโครงสร้างหลักๆส่วนใหญ่มันพังถล่มไปอยู่ตรงหน้าปั๊มน้ำมันครับ
ครับประเมินด้วยสายตาพี่ยอดฮะคือตอนนี้โครงสร้างอะไรคือมันน่าเป็นห่วงขนาดไหน
ค่ะ
นอกจากไอ้ตรงจุดที่มันพังถล่มลงมาครับ
ตอนนี้ โครงสร้าง ถ้าเป็นผมเป็นประชาชนนะมันมองไม่รู้ด้วยตาเปล่านะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าเนี้ยเราอยากให้หน่วยงานที่เป็น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปตรวจสอบเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเสาเนี่ยมันหักที่โคนเสา
โอ้
มันหักที่โคนเสาเลยในภาพเนี่ยมันคือหักที่โคนเสา อยากให้เจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบเนี่ยได้เผยได้มาตรวจสอบและเผยสาเหตุที่แท้จริงให้กับประชาชนรู้และรวมไปถึงไซต์งานอื่นๆที่ยังมีก่อสร้างกันอยู่ทั่วไปใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าตรวจสอบแล้วรู้สาเหตุที่แท้จริงเนี่ย ผมอยากให้ ทีมตรวจสอบเนี่ย เปิดเผยแพร่นะครับให้ไซต์งานอื่นได้รู้
อืม
พฤติกรรมหรือลักษณะของการเกิดเหตุเพื่อป้องกันไม่ให้มันไปเกิดกับจุดอื่นๆอีกด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
อืม ค่ะ
อืม
อย่างนี้พี่ยอดขาจะลงพื้นที่ปักหลักอยู่ตรงนั้นจนถึงวันที่5จนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้นเลยไหมคะ
ทีมร่วมกตัญญูก็จะประเมินหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับประเมินจนกว่าที่บางครั้งถ้าเผื่อสถานการณ์ดูแล้วมันน่าจะปลอดภัยก็อาจจะต้องปล่อยให้เป็นของทีมงานไซต์งานก่อสร้างเนี่ยเป็นคนดำเนินการแต่ว่าร่วมกตัญญูถึงแม้จะไม่ได้มาอยู่ที่หน้างานนี้แล้วแต่เรามีรถพยาบาลมีรถกู้ภัยซึ่ง standby อยู่ในทุกพื้นที่อยู่แล้วเมื่อถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเราเดินทางเข้ามาในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ถึง10
ค่ะ อืม
นาทีเราถึงที่เกิดเหตุอยู่แล้วครับ
ครับ
อืม
อืม
ตอนนี้มีเครื่องจักรอะไรที่เราเอามาช่วยเขาบ้างไหมฮะ
ตอนนี้ร่วมกตัญญูเนี่ยมีอุปกรณ์เป็นขุดเจาะนะครับเป็นคีมตัดคีมถ่างหมอนลมนะครับซึ่งเรานำมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ
อ๋อเออ
และเมื่อคืนเนี่ยมาเยอะมากเพราะว่ามีทีมอาสาสมัครของร่วมกตัญญูที่อยู่ในจังหวัดข้างเคียงเนี่ย นึกว่ามีผู้ประสบภัยจำนวนมากเพราะเขาน่าจะดูจากภาพข่าวแล้วเห็นว่าเป็นเหตุโครงสร้างขนาดใหญ่พังถล่มลงมาเขาก็เลยในอย่างจังหวัดข้างเคียงที่อย่างเช่นปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการนะครับ
อืม โอ้
จังหวัดข้างเคียงเนี่ยในปริมณฑลเนี่ยเอาอุปกรณ์ ระดมมากันเต็มเลยเมื่อคืนนี้
โหอย่างนี้มีไม่ต่ำกว่า
แต่ว่าหลังจาก
ร้อยชีวิตเลยไหมอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับไม่ต่ำกว่า100 คนครับเมื่อคืนนี้รวมถึงทรัพยากรจำนวนมากแล้วก็ที่ได้ใช้เมื่อคืนนี้เลยก็จะเป็นเรื่องรถอุปกรณ์ส่องแสงสว่างที่เพราะว่าไฟมันถูกตัดขาดมันมืดหมดเลยร่วมกตัญญูเมื่อคืนนี้ก็ใช้อุปกรณ์ส่องแสงสว่างเนี่ยเปิดไฟเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เขาทีมวิศวกรรมที่เข้ามาประเมินเขาได้เห็น
อื ม ครับ ครับ
พอมีแสงสว่างเขาก็จะได้เห็น
อืม
ลักษณะของการเกิดเหตุและจะได้เบื้องต้นเนี่ยได้ตรวจสอบนะครับลักษณะของการเกิดเหตุได้ในเบื้องต้น และหลังจากกลางดึกพอหลังจากที่มีการประเมินแล้วว่าผู้ประสบภัย ไม่มีติดค้างแล้ว ทีมสนับสนุนอาสาจังหวัดเองก็แจ้งถอนกำลังทยอยกลับกันไปเหลือแต่เพียงส่วนกลาง
ครับ
ที่ยังคงมีทั้งเจ้าหน้าที่รถพยาบาลรถกู้ภัยยังอยู่ในจุดเกิดเหตุอยู่ครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่เราเสียวๆบ้างไหมพี่ยอด
อืม
ไม่ครับเพราะว่าเราทุกครั้งที่เรา เข้าปฏิบัติงานเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ป้องกันตัวแล้วก็ประเมินถ้าไม่ปลอดภัยเราไม่เข้าปฏิบัติงานอยู่แล้วครับ
อืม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 อ่า
ค่ะ พี่ยอดขาทิ้งท้ายให้นิดนึงพี่ยอดขาถ้าหากใครจำเป็นต้องผ่านตรงพื้นที่ตรงนั้นมีเส้นทางเลี่ยงตรงไหนย้ำให้อีกรอบค่ะ
จริงๆแล้วเส้นทางตรงนี้นะครับมันจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยอำนวยความสะดวกโดยทุกจุดที่ปิดถนนนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตและเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.จระเข้น้อยเนี่ยยืนให้คำแนะนำบอกทางแต่ถ้าผมบอกกว้างๆก็คือตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันจะปิดถนนเส้นทางหลักเลยก็คือยังปิดถาวรอยู่ก็ตรงเป็นช่วงหน้าโลตัสลาดกระบังที่จะมุ่งหน้าไปตลาดหัวตะเข้นะครับ ประชาชนก็สามารถไปใช้ ถนนมอเตอร์เวย์นะครับคู่หรือคู่ขนาน หลัง โรงหนังหลังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนะครับ
อืมฮะก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวเผื่อ5 โมง
ขอบคุณครับ
พี่ยอดมีการไลฟ์สดเราอาจจะแบบว่าขอเกี่ยวภาพหน่อยนะพี่ยอด
อืม
ครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยผมจะเข้าไป รายงานความคืบหน้า
อ๋อ
จากจุดเกิดเหตุให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ
ครับผม
ได้
ได้เลย
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ค่ะ
ครับพี่ยอด
ได้ครับผม
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะฮะเพราะว่ากู้ภัยของมูลที่ร่วมกตัญญูรวมถึงตัวอื่นๆ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ใช่
เนาะ มาช่วยกันแบบไม่ต่ำกว่า100 คน
อืม
นะนี้ใครเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบนะสภาผู้บริโภคเนี่ย
อืม
มีการเรียกร้องให้สำนักงานการโยธากรุงเทพมหานครนะครับในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบโครงการก่อสร้างทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบัง รวมทั้งบริษัทเอกชนด้วยฮะที่ว่าเป็นผู้รับเหมาเนี่ยก่อสร้างนะมาแสดงความรับผิดชอบชดเชยเยียวยาผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตทรัพย์สินต่างๆแล้วก็รถยนต์ที่เสียหายทุกคัน
อืม อืม
รวมทั้งต้องเร่งตรวจสอบแล้วก็เข้มงวดเรื่องความปลอดภัยในการก่อสร้างโครงการทางยกระดับต่างๆที่อยู่ในความรับผิดชอบด้วย แล้วหากว่าผู้บริโภคที่ได้รับความไม่ปลอดภัยจากการก่อสร้างหรือว่าได้รับความเสียหายเนี่ย นะหรือว่าได้รับการชดเชยเยียวยาที่ไม่เป็นธรรมจากบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้าง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสามารถร้องเรียนออนไลน์กับสภาผู้บริโภคได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยรู้สึกแถลงข่าวเหมือนกันบอกว่า
อืม
ครับ
ชี้แจงโครงการนี้ไม่ได้เปลี่ยนแบบก่อสร้างนะคะความเสียหาย
อืม
อ๋อ
ที่เกิดขึ้นจะมีบริษัทประกันภัยเข้ามาตรวจสอบและจ่ายสินไหมให้ส่วนใครที่บอกว่าได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้สามารถแจ้งได้ที่กทมเช่นเดียวกันค่ะ
ฮะ
ใช่เขามีการตั้งศูนย์ที่วัดพลมณีนะคะแล้วก็
ครับ
อืม
หรือว่าโทรศัพท์ไปก็ได้หมายเลข199ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้หลักฐานต้องมีอะไรบ้างนะฮะให้แนบหลักฐานหากว่าต้องการร้องเรียนไปที่สภาผู้บริโภคนะครับมีอะไรบ้างภาพถ่าย
อืม
อืม
หลักฐานความเสียหายของรถยนต์แล้วก็ทรัพย์สินต่างๆ2ครับใบเสร็จค่าซ่อมฮะ3คือใบรับรองแพทย์หลักฐานค่ารักษาพยาบาลกรณีที่ว่าบาดเจ็บนะครับ4คือรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆเช่นค่าเดินทางที่เกิดจากการติดต่อแจ้งความหรือว่าไปโรงพยาบาล5คือสำเนาบันทึกประจำวันจากตำรวจหรือสามารถโทรศัพท์ปรึกษาได้นะครับที่02 239 1839 กด 1 ในวันและก็เวลาทำการนะครับ
ค่ะ อืม